ราดหน้าเส้นกรอบ สวัสดีครับคุณผู้ชม ดูส่วนผสมกันเลยครับ ทอดเส้นให้เหลืองกรอบ ตัดเป็นชิ้นพอดีคำ ทำน้ำราด เริ่มจากผัดเต้าเจี้ยวด้วยไฟอ่อน ผัดจนเต้าเจี้ยวหอม แล้วจึงตามด้วยกระเทียม ถ้าต้องการน้ำราดสีเข้ม ให้ผัดเต้าเจี้ยวนานๆ ยิ่งผัดนานสียิ่งเข้ม เติมกระเทียมแล้วผัดให้พอมีกลิ่นหอม เติมผักตามใจชอบ ผัดให้ผักสลด ระวังกระเทียมไหม้ด้วยครับ ในกระทะดูแห้งไป ผมเลยเติมน้ำมันอีกนิดหน่อย ถ้ารู้สึกว่า กระทะกำลังจะไหม้ ให้รีบเติมน้ำตามต้องการครับ ช่วงรอน้ำเดือด ก็เริ่มปรุงรสได้เลยครับ น้ำตาล ผงปรุงรส ผงชูรส ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ชิมรสตามใจชอบ เติมเนื้อสัตว์ตามต้องการ รอน้ำเดือดอีกครั้ง ให้เติมแป้งมันละลายน้ำ ตามความชอบของท่าน ใส่มากเหนียวมาก ใส่น้อยเหนียวน้อย ถ้าได้ความเหนียวตามต้องการ ให้ชิมรสอีกครั้ง ก็เป็นอันเสร็จครับ จัดการเสิร์ฟได้เลยครับ โรยพริกไทยก่อนเสิร์ฟเพิ่มความหอมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ